เพื่อนๆ ทอดไข่เป็นกันตอนอายุเท่าไหร่กัน ฉันทอดไข่เป็นตอนเป็นสาวแล้วทุกคน ตอนน้อยๆ พ่อแม่ไม่เห็นเคยสอนให้ทำอะ พ่อฉันสอนให้แต่หุงข้าวทุกคน หุงข้าวสมัยแต่ก่อน ที่หุงข้าวเตาถ่าน พ่อฉันปลุกตั้งแต่ตี 5 เลย ตอนนั้นฉันจำได้เลยอยู่ ป.3 ถ้าไม่ตื่นโดนตี แล้วแกก็สอน แกสอนครั้งเดียวเลยนะ สอนก่อไฟด้วยเสี้ยนฟืน แล้วก็รองเท้าดาวเทียมที่มันขาดแล้ว เอามาตัดแล้วก็มาล่อไฟทุกคน และฉันก็เลยหุงข้าวเป็นตั้งแต่บัดนั้นมา แต่เขาไม่เคยสอนให้เราทำกับข้าวเลยทุกคน แปลกเนาะ พอโตมาแล้วก็ยังไม่ได้ทำนะทุกคน จนว่าเป็นสาวแหละถึงได้หัดทอดหัดทำมา ก็ผัดหมี่ก็ผัดไม่เป็นทุกคน น้ำมันเต็มกระทะ โอ้ย เลี่ยนมาก จำได้ ข้าวผัดเหมือนกัน ใส่น้ำมันอย่างหลาย โอ้ ทุกคน ทำยากมาก เป็นอะไรที่ทำกับข้าวยากมากทุกคน เพราะว่าไม่มีใครสอน ฉันเป็นประเภทว่าชอบเรียนรู้ด้วยตัวเองอะ ครูพักลักจำ ทุกคนล่ะ เป็นยังไงกัน <laughs> เอามาเล่าสู่กันฟังเด้อทุกคน